ฮอดแล้วครับบัดนี้นะครับ ฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ เดี๋ยวสิเอาลงนะครับ แล้วก็ให้ไทมีเมิกเป็นคนซ่อมนะครับ นี่ ช่างมีเมิกนี่ อ้าว เดี๋ยวเอาลงก่อนเด้อ โอ้ย ไทมีเมิกก็เก่งที่ว่าเอาลงหนู ฮะ ยู่ไปทางหน้าแล้วก็แล้ว ลงแล้วบาดนี้ แน่นอนขนาดไหน นี่แหละครับ งานประจำของผมก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้ากับไทมีเมิกนะครับ มีเมิกเป็นคนซ่อยนะครับ ไทมีเมิกจักหน่อยก็เป็นช่างแล้ว เอา มื้อนี้จะเตรียมตัวเอาเข้าฮ่มพุ้นแล้วเฮา คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิให้ไทมีเมิกเป็นคนซ่อมคือเก่า ไทมีเมิกลองเครื่องให้ได้เบิ่งแหน่นะครับ อันนี้ถังซักนะครับ นี่ตามที่เว้านะครับ มันบ่หมุนนะครับ มันเสียงค้างนะครับ มันมีเสียงค้างนะครับ มันมีช่วงมันแช่ผ้าเดี๋ยว นี่ครับ ได้ยินบ่ บ่หมุนนะครับนี่ เจ้าของเพิ่นบอกสายพานหย่อนนะครับ เดี๋ยวสิมาเช็คเบิ่ง แต่ถ้าสายพานหย่อนมอเตอร์ต้องหมุนนะครับ ถ้าเอาหมุนซ่อย เอามือหมุนซ่อยหมุนอยู่นะครับ เอามือหมุนซ่อยหมุนอยู่ น่าจะเป็นที่ บ่สายขาดกะ บ่สายขาดกะเป็นที่คาปานะครับ แต่ว่าสายพานน่าจะได้อยู่นะครับ เอามานี่ไทมีเมิกอันปิดตัวนี้ดู บาดนี้เฮามาเทสถังปั่นแห้งบาดนี้นะครับ เทสถังปั่นแห้ง เทสซะก่อนจะค่อยซ่อมนะครับ รุ่นนี้สงสัยช่างเขาต่อตรงนะครับ ทำงานเซยนะครับ เปิดฝาปกติมันสิบ่ทำงานนะครับผม ก็สรุปเฮาสิมาซ่อมถังซักเนาะ มีเมิก โอเค ปิดเลย ไทเมิกก็ชอบเปิดดากนะครับ หล่อคือเก่านะครับ ไทมีเมิก จักเหลื่อมตาเนาะ เปิดออกมานะครับ เอา เอ้ย นะครับ มาเบิ่งภายในเนาะ ดากของเนาะ สายไปสังเหนียวอยู่อันเนี้ย อันนี้ ฮะ นะครับ มอเตอร์ตัวนั้นนะครับ เนี่ย มันเป็นสนิมนะครับ น่าจะมีน้ำนะครับ เข้ามาอหย่างสักอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาวัดเบิ่งสายก่อนนะครับ จะสายยังยาไปสั่งเนาะ สีเหลืองเนี่ยมาใส่นี่ มาเช็คมันก่อนนะครับ สีเหลืองเนี่ยมาแต่ไสนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองนี่เป็นสายมอเตอร์ ก็สายมอเตอร์ขาดเส้นหนึ่งนะครับ ที่จริงแล้วหนูกัดได้นี่ เนาะ หนูกัดได้นี่ นะครับ หนูกัดสายได้นี่ เดี๋ยวเอามาวิเคราะห์หนูกัดสาย หนูกัดสายแต่มันอึ้งนะครับ แต่จริงมันต้องหมุนได้นะครับ เพราะว่าขาดเส้นหนึ่งมันก็ยังหมุนได้อยู่ข้างหนึ่งนะครับผม ตามหลักนะครับ บัดนี้สิมาเทสสายพาน เอามือจับเบิ่งสายพานนะครับผม นะครับ สายพานก็ถือว่าหย่อนอยู่นะครับผม แต่เอา ผมสิถอดอันนี้ออกเนาะ ถอดสายพานออกนะครับ มอเตอร์จะต้องหมุนนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเทสเบิ่งนะครับ ก่อนที่จะทำการซ่อมนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าแนวนั้นแนวนี้นะครับ ถอดสายพานออกแล้วนะครับ มอเตอร์เปล่านะครับ มันสิหมุนบ่ เอา เฉพาะตัวเปล่ามันฮะ ตอนนี้สายขาดไปแล้วนะครับ สายขาดเส้นหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องหมุนได้ข้างเดียวนะครับผม บ่แม่นว่ามันบ่หมุนนะครับ เอามีเมิกลองเสียบปลั๊กเนาะ ให้มีเมิกเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ผมก็สิมาเทสนะครับ หมุนอยู่บ่ หมุนอยู่นะครับ หมุนอยู่นะ มันสิหมุนได้ข้างเดียวนะครับ มันจะหมุนข้างเดียวนะครับ หมุนทางเดียว เพราะว่าสายขาดนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นที่ตัวคาปานะครับ ถ้ามันไม่แรงก็จะเกิดขึ้นจากคาปานะครับผม เอ้า บัดนี้ไทมีเมิกลองเปิดฝามึงดู เปิดฝามันขึ้นมาเนาะ เขาเสื่องมากระตุ้นเป็นนี่บ่นะครับ มาดู เฮ้ย เปิดไม่ได้เนาะ เขาอาจจะเปิดไม่เป็นนะครับ ไทมีเมิกยังเปิดไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะจัดการเองนะครับ แต่ผมคาถ่ายอยู่นะครับผม ให้ไทนี่ซะ ถ่ายดูนะครับ ท่านไทมีเมิกยังแกะไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวไทเมิกมีจะเป็นคนแกะ
ไทนิด
เออ ไทเมิกมีจะแกะให้ดูนะครับผม หมดมีไหมครับ ขั้นตอนนะ ผมก็จะทำอย่างนี้นะครับ เอามืองัดอย่างนี้ งัดขึ้นมานี่ มีตัวเกาะอันนี้ ออกแล้ว ออกแล้วนะครับ เด้อ บัดนี้เด้อ
อีหยัง
กระตุกไม่มี นี่ อะไรนี่ ดูสินี่ เจ๊ตุ้ยนี่ เอาถ่ายบ่เบิ่งคนเลย นี่ ฮังหนูนี่
โอ้
ที่สำคัญนะครับ ถ่ายเห็นหน้าไอ้ปะ ที่สำคัญนะครับ ถ้ามันไม่มีแรงนะครับ นี่ครับ คาปาเจอแล้วนะครับ ผมหาไม่เห็นนะครับ แนมหาไม่เจอนะครับ นี่ พี่สังอันนี้ เที่ยวกับไทมีเมิก
นี่ยัง
ไข่ขี้เกียจแล้วนี่ โอ้ มีไข่ขี้เกียจนำนะครับ ก็บางทีก็อาจจะเกิดจากซีด้วยนะครับ มันไม่มีแรงนะครับ มอเตอร์ไม่มีแรงเนี่ย เกิดจากซีนะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนซีให้นะครับ ลองดูนะครับผม แต่ที่เนี่ยสายขาดนะครับ เรามาดูนะครับ สายขาดมาขาดจากตรงไหนเนี่ย เห็น นี่ มีเมิกต่อได้บ่ ต่อสายสีเหลืองได้บ่ นี่สายสีเหลืองนี่ เห็นบ่ นี่สายสีเหลือง แล้วก็ต่อสายสีเหลืองนี่นะครับ แต่จะให้ไทมีเมิกต่อนะครับผม เพราะว่าหนูมันแห้นไปแล้วนะครับ หนูมันแห้นสายไปแล้วนะครับ
เจ้าใส่เจ้าได้
เด้ ตัวที่อยู่ตรงลุ่มฮะ
ลุ่ม
ต้องหัดเห็ดหนูมีเมิก นี่ ดึงขึ้นมา เดี๋ยวผมช่วยไทมีเมิกก่อนนะครับ นี่สายเส้นนี้นะครับ นี่ นี่มันสีบ่เหลืองกับสีเหลืองนี่ อาการมอเตอร์หมุนทางเดียวนะครับ สายขาดนี่ เด้อ นี่คือสายขาดนะครับ เดี๋ยวจะให้ไทมีเมิกต่อนะครับ ตัวนี้ก็เกือบขาดนะครับ เดี๋ยวต่อใหม่นะครับ อันนี้คือมันเกิดจากหนูมาแหนนะครับ หนูมาแหนสายนะครับ มากัดสายนั่นเองนะครับผม ก็เบื้องต้นก็จะต่อไปก่อนนะครับ ก็ทำให้มอเตอร์หมุนสองด้าน แต่ว่าเรื่องไม่มีกำลังเนี่ย เดี๋ยวจะต้องมาเช็คดูตัวคาปานะครับ และปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสายพานหย่อนนะครับ แต่นี่นะครับ ขนาดสายพานหย่อนยังไม่หมุนเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีแรงนะครับนี่ มอเตอร์ไม่มีแรงนี่ ผมเทสให้ดูเด้อตอนแรกนะ เดี๋ยวจะมาดูกัน อ้าว บัดนี้ซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อสายพานมาแล้วนะครับนี่ สายพานมาแล้วนะครับ สายพานตัวนี้ใหม่นะครับนี่ ตัวนี้ของเดิมมันตัวนี้ นี่ของเดิมมันเหี่ยนๆ เนาะ เบอร์เดิมครับนี่ ใส่เบอร์เดิมนะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบเบอร์ก่อน เบอร์ 21 นะครับ M21 นะครับนี่นะครับ ตัวเก่า ตัวนี้ตัวใหม่ เอามีเมิกลองใส่มึงเนาะ สิใส่ได้บ่มึงเนาะ มาลองฝีมือไทมีเมิกเนาะ แล้วสิมาเทสให้เบิ่งนะครับ ลองมึงมีเมิกนะครับ มันก็ต้องมีครั้งแรกคนเฮา เออ เอาลองเนาะ ไทมีเมิกทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
ได้
นั่นในการนะครับ มาเทสก่อนนะครับ มาเทสว่ามันมีแฮงบ่นะครับ พอบ่มีแฮงผมก็จะเปลี่ยนตัวคาปานะครับผม แล้วก็มาเทสตรงนี้นะครับ ว่ามันรั่วไหมนะครับ ถ้ามันรั่วก็ต้องมาแก้เขาอีกทีนึงนะครับ มา วันนี้เอาปลั๊กมาดู เอาให้ไทมีเมิกเสียบนะครับผม ให้ไทมีเมิกเสียบ แล้วก็ไทมีเมิกก็ต้องลองนะครับ ลองให้เสร็จสรรพนะครับผม เอาไทมีเมิกลองไปเลย ลองมาดู ลองตัวผู้ เนาะ นั่นนะครับ หมุนแล้วบาดนี้ เดี๋ยวจะมือจับเบิ่งครับ มีแรงแล้วบาดนี้ มีกำลังพอนะครับ ก็คือบ่ได้เปลี่ยนคาปานะครับ ผมนึกว่าตัวมอเตอร์มันไม่มีแรงนะครับ แต่ว่าสายพานมันก็หย่อนนะครับ ก็เยี่ยมนะครับ ในการแก้ปัญหาเครื่องซักผ้าถังปั่นไม่ทำงานนะครับ ส่วนตัวนี้มันทำงานอยู่แล้วนะครับ ถังปั่นแห้งนะครับ แต่ก็ต้องเทสนะครับ ก่อนจะส่งลูกค้าเขานะครับผม เนี่ย ตัวนี้ช่างเก่าเขาต่อตรงนะครับ เปิดฝาไม่เป็นไรนะครับ ทำงานปกตินะครับ เทสให้เรียบร้อยนะครับ บัดนี้ก็สิไปเทส สวิตช์มันก็มีช่วงแช่ผ้าอยู่นะครับ มันก็จะจังหวะไม่โดนมันก็ไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมแค่มาเทสระบบน้ำนะครับ ตอนนี้ปล่อยน้ำก็ได้แล้วนะครับ นี่ ครับ แค่เอาน้ำใส่ว่าน้ำไม่รั่วก็ใช้งานได้ ผมก็จะเตรียมส่งเจ้าของเขาเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาสาย ตอนนี้ให้ไทมีเมิกเอาน้ำมาเติมนะครับ ตอนนี้น้ำเติมลงไปนะครับ ปรากฏว่าไม่รั่วนะครับผม น้ำไม่รั่วนะครับ น้ำไม่ซึมออกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะทำการเดนน้ำออกนะครับ มันจะทำงานได้ปกติไหมนะครับ เข้าระบบมันไหมนะ มาเบิ่งเด้อ นั่นนะครับ ออกแล้วนะครับ ปิดไว้นะครับ นี่ ถ้าปิดไว้หนึ่ง น้ำมันจะต้องไม่ซึมนะครับ น้ำไม่รั่วไม่ซึมนะครับ มันก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ นี่ น้ำไม่รั่ว โอเค เยี่ยมมากนะครับ ในการเทสตั้งแต่ตอนแรกก็คือซ่อมนะครับ ซ่อมถังปั่น เอ้ย ถังซักนะครับ ถังอย่างอื่นปกตินะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมก็เปลี่ยนให้นะครับ นี่ เปลี่ยน อันนี้คือมาสรุปนะครับ เปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนนะครับ อันนี้มาทำสายให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายพานนะครับ สายพานหย่อนนะครับ แล้วก็มอเตอร์หมุนทางเดียวนะครับ แก้ไปแล้วนะครับ มอเตอร์หมุนทางเดียว มันหมุน เพราะว่าสายขาดนะครับ งูกัดสายนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไทมีเมิกปิดคลิปเนี่ย
ไว้คลิปหน้าครับ นี่มั้ง
ครับผม จบกันคลิปนี้ครับ เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ใช้งานได้นะครับผม ก็